ท่านสมาชิกครับในวันนี้ พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์ ปลัดกระทรวง กลาโหม พลเรือเอกสมประสงค์นิลสมัย ผู้บัญชาการทหารเรือ และพลอากาศเอกนภาเดชทูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศ ซึ่งได้รับการแต่งตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภา อยู่ในที่ประชุมแห่งนี้แล้ว ผมจึงขอเรียนเชิญท่านได้โปรดยืนขึ้น เพื่อกล่าวคำปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ ตามถ้อยคำที่ผมจะกล่าวนำแล้วท่านเติมชื่อของท่านนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า พลเอกวรเกียรติรัตนานนท์
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ขอบคุณครับเชิญนั่งครับ